โอ้โหโอ้ยไปแล้ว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 ปลาอะไรวะ สวยครับศูนย์แน่นอนจริงๆครับ เรียบร้อย ยิงไงให้ได้เยอะขนาดนี้
แสบมือแล้วครับน้าที
เร็วๆดิ
ไม่ทันใจคนเร่งเลยเว้ย
ครับ ตอนนี้ก็ยังเช้ามืดอยู่นะยังถ่ายอะไรไม่ค่อยเห็นครับ วันนี้ก็มายิงปลาบ่อ เหมาบ่ออีกแล้วนะครับผมบ่อบางซาเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาลอยหัวตอนเช้ากัน ปลาจีน ไซส์ประมาณ2 โลครับโลกว่า2 โล ปลาจีนนั่นเลย สำหรับใครที่ยังว่างอยู่มาทันอยู่นะครับยังทันอยู่ประมาณ 7 โมงครับผม ยิงกันประมาณ 7 โมง ปลาก็ หลักๆที่เห็นนะเป็นปลาจีนนะผม ปลาจีนปลาตะเพียนปลาตะเพียนก็ไซส์ใหญ่นะครับ ปลาจีนจะเยอะ ปลาจีนก็ไซส์ประมาณ2 โล 3 โลครับ2 โล โลกว่า2 โลประมาณนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอ กันที่บ่อบางทรายแล้วครับผมเป็นการเหมาบ่อยิงนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อใหญ่พิเศษครับผมใหญ่มาก ปลาเยอะอยู่นะครับผมเยอะเลย แล้วก็ พี่ๆนักยิงปลาก็เริ่มเข้าบ่อกันแล้วครับผมเดี๋ยวรอสักประมาณ 7:30ครับผมอาจจะไม่ถึง 7:30เดี๋ยวถ้านักยิงปลาครบก็เปิดไวครับ ตอนนี้ 6:14 นาทีครับ เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ยังมีทยอยเข้ามาอยู่ครับผมทยอยเข้าบ่อมาอยู่
ระวังดีๆนะครับวันนี้
ก็เดี๋ยวไปลุ้น สนุกสนุกกันครับผม ยิงปลาในบ่อกว้างครับน่าจะยิงทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมฮะ ยืนสองฝั่งได้ครับบ่อใหญ่8 ไร่ครับปลามหาศาลเลยครับผม ปลาเยอะ แต่จะเก็บบรรยากาศให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ดูความมันกันครับผม วันนี้ใครมีฝีมือเท่าไหร่เอาออกมาโชว์ให้หมดเลยนะครับ ห้ามกักนะครับ มีบันไดอะไรปีนได้หมดเลยครับผม ในน้าทีก็เตรียมมาอยู่ครับบันได สงสัยจะมาปีนถ่ายอย่างเดียว ไปดูปลาในบ่อกันตอนแจ้งตอนเช้า ครับผมก็เป็นอุปกรณ์ คู่มือเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ติดกล้องจุดแดงนะ กล้องจุดแดง ช่วยเล็ง เป็นไม้ประดู่ครับผมไม้ประดู่ทั้งลำเลย มือสอดแล้วก็รางก็ไม้ประดู่เหมือนกันครับ ปีกนี่50ครับผม ยาง15มิลครับ ตัดแค่12เซนครับ ก็สาย PE 80 ปอนด์ครับผม PE 80แล้วก็ลูก30เซนครับผม30เซนเงี่ยงหน้า 4 มิล30เซน ตัวนี้เป็นเซฟนกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันครับผมเช้าแล้วใกล้เวลา ใกล้ถึงเวลานัดแล้วครับ ไปดู บรรยากาศนัดแรกลงน้ำครับ ปลาลอยทั้งบ่อเลย คนยิงปลาก็มากันเยอะเลยครับ เดี๋ยวรอ สัญญาณเปิดนะครับ เราจะถ่าย ให้ดูช็อต ที่ลูกดอกลูกแรกลงน้ำนะครับผม เดี๋ยว ว่าปลา จะอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ปลาเยอะจริงครับผมร้อยหัวตอนนี้ก็มา100 กว่ากระบอกแล้วนะครับผม ปืนรอลง100 กว่าแล้วครับ สองฝั่ง ยิงได้หมดเลยครับผม จะเป็นบ่อยาวๆเนาะบ่อยาวๆ ปลาลอยหัวเต็มเลย นะครับชุดแรกลงแล้วขาวๆนู้น
เอาอย่างสีแต่ร่มนี่ล้วนหมด ผมว่ามัน ตั้งแต่ที่มันเข้าไม่ได้วันนั้นชั่วโมงหนึ่ง
ตะเพียนนะครับผมปลาตะเพียน ใส่แว่นได้ใส่เลยครับปลาเยอะมากเลยใต้น้ำ
เดี๋ยวฟังเสียงจากผม นะ เดินเข้ามาแปะสติ๊กเกอร์ก่อนครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดผมก่อน ครับครับ ครับครับ
ด่วน ด่วนปืน ไปเช็คสติกเกอร์ก่อนครับ
นะฟังเสียงจากผมนะ
รอบรรยากาศนัดแรกครับผม ใกล้แล้วครับ นัดแรกเตรียมพร้อมแล้ว
ข้างหลังพร้อมยัง
พร้อม
นับแค่3นะ ขึ้นยางได้เลย
ขึ้นยางเลยครับ
นับ2นับ3
เรียบร้อยบอกแล้วว่าตามเยอะเลย โดนกันแล้วครับผมนัดแรกลง อีลุงตุงนางเลยครับ
ระวังกันนะครับระวังเพื่อนนะขึ้นยางระวังเพื่อนนะครับ
โดนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ดึงปลาขึ้นโอ้โห ร้อยขึ้นมา4ตัว เป็นพวงเลยครับ5ตัว
เดี๋ยวต้องปุ๊บไม่โดนได้ไงวะ จะเหนียวก็ไม่ได้ตัวเนี้ย
เร็วๆดิเร็วเร็วเร็ว เนี่ยหันข้างให้เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เขายิงกัน104 105ตัว เป็นพวงเลย เอาลุดโอ
น้อย้น้อยอ้อมมาฝั่งนี้เลยนะน้อยผมเพิ่งเปิดยิง
ยลุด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  นี่หันข้างหนึ่งแล้วเร็ว
นะน้อยออกไปทาง
เอาตัวนี้ก่อนเลย
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
นะหนึ่งครับจัดเลยครับตัวนี้
หน้าบ้านน้าน้อยเลี้ยวซ้ายเลย
โอ้โหตาม
แล้วหนึ่ง อย่างใกล้เลยนะ
น้าน้อยจอดยิงตรงนั้นก็ได้
ไปไหนเนี่ย
อะไรเพื่อน้อยเพื่อน้อยบอกแล้วให้ใส่ยาง2เส้นไม่ใส่
ไม่ได้น้าน้อยจ่ายตังค์มาแล้วยิงได้เลย
โอ้โหดูดิเนี่ย
โอเคครับ
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
สี่ลำใช่ป่ะน้าน้อย
นี่ดูของแท้ของแท้
ติดอะไรเหรอ
เรียบร้อย วิ่งแล้วครับ
ตัวนะ
นู่นลอยโง่ๆอยู่นู่น ดูเพื่อนกันด้วยนะครับดูเพื่อนด้วยขึ้นยางนะครับ
นี่ครับของแท้ เอา ลากขึ้นมา
ใครจะเอาน้ำแข็งมาสั่งมาจ่ายตังค์นะครับรถมารอบเดียวนะ
บังให้ลูกหนึ่งด้วยครับ
ครับครับ อย่าให้น้องไว้
ลากกันขึ้นเยอะแล้วครับผม จะดูบรรยากาศภาพมุมกว้างก่อนครับ ไปตามดูกันนะ เรียบร้อยคาที่เลย หนึ่งเอาก่อน
ยางอ่อนเลยทีนี้
นี่ เรียบร้อย เอาแบบนี้ดิ
ใต้น้ำเนี่ย ลอยๆบางทีเหมือนจะง่ายไม่ง่ายนะ
นี่จ้ามานี่มานี่
ปวดแล้วยี่สกอยู่
ซื้อน้ำแข็งรอแล้วเนี่ย เอาสองตัวเลยตามกันมาดึงขึ้นมาเลย
ตัวนึงมันจะครอบสายอยู่
<laughs>
จะสะพายทำไมวะ จะตัดยางใหม่ก็ไม่ทันแล้ว
บอกแล้วให้เตรียมตัวแต่แรก กองมาเลยเดี๋ยวเก็บให้ ว่าลังแตกแล้วงาน เอาลังมาผิด
ยิงแล้ว
ไม่ได้เอา
อยู่ไหน
อันนี้มา
โยนไปเลย เกือบไม่ทะลุ <laughs> เร็วๆนี่ข้างหน้าเร็วๆเร็วๆมาแล้วมาแล้ว โดนตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ยเพื่อนยิงไป105 107
<laughs> หนึ่ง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 นี่ ใต้น้ำใต้น้ำยังใหญ่เลย
เดี๋ยวก่อนพี่
<laughs> เร็วๆดิ
โอ้โห
เร็วๆเนี่ยมาจะถึงตะลิ่งแล้ว
นะ เดี๋ยวมันก็มา
ยัง มันใหญ่มันใหญ่มันไม่ยอมโผล่มันอยู่ใต้น้ำ เอาเร็ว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 
ดูดิบุหรี่คาบอย่างเดียวไม่ได้ดูดหมดเลย
เนี่ยเร็ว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 ถึงฝั่งแล้วน่ะขึ้นแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เอาน้ำแข็งป่นถุงนึงครับจอปูนะ
หนอปู
ครับซอยสอครับครับ เร็วๆดิ
ไม่ทันใจคนเร่งเลยเว้ย
<laughs> ยิงเข้าปากเลย เออ <laughs> เอาจริงเหรอ เสี่ยงนะ รอแป๊บนึง
ร้อยครับด้วย
<laughs>
<laughs>
ไม่ยอม
นั่นไงเอาดิหันข้างแล้ว เรียบร้อย
มันไม่หันข้างให้ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ทะลุหางเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย อะไรวะสายไม่วิ่งแล้วหนึ่ง
วิ่งเดี๋ยววิ่งกลับมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> เขาให้เอาปลากลับมา สองตัวพอละคนละตัวเราอะ
ออกไงล่ะ
หาลูกไม่เจอเลยทีนี้
เอ้ย จะบอกนะ
ตกปลาไปอยู่ข้างในแล้วน่ะ
ลูก อยู่ไหนฮะ
ลูกดอกหายเลย
แม่รู้เหรอ โอ้คาบอยู่ตัวนี่
มีลูกเดียวด้วยกลับบ้านเลย
ยิงทำไมเนี่ยอย่างเงี้ยออกไม่ได้
เอาดิ เออ
ได้ไม่น่าเลย
เอาไม่โดน เอาโดนด้วยวะโดน
ออกไม่ได้ดิคราวนี้
ยิงปลานิลมั่งก็ได้นะเนี่ยเป็นฝูงเลย
หาอยู่
เนี่ยเป็นฝูงเลย
ไหน
เนี่ย
อันนี้มีแล้วเหรอ
มีแล้ว ร้อยหัวแล้ว
ยิงเล็กเหรอ
ไม่นิลใหญ่ ขึ้นมาบนบันไดมาจะได้เห็น ตัวขาวๆทั้งนั้นเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้มีแล้วเหรอ มีร่องแล้วเหรอ
มีครับแต่ว่าอยู่ลึกนะ
ทันแล้วจะทันแล้วเราจะทันเขาแล้ว
มาแล้วเร็วๆ เนี่ย จะชนตะลิ่งแล้ว
ไม่น่าเลย
โอ้ยหนึ่งชนตะลิ่งแล้วเอ้ยคอหักแน่มึงไอ้ตัวนี้ หมาอย่างแรงเลย ตายตายชน <laughs> แหมดีนะเลี้ยวจังหวะสุดท้าย ไปแล้วไปแล้ว
ที่เห็นมันขึ้นน้ำมาทีนึงไปไหน
นี่ไงหันหน้าเนี่ยเอาเลย โดน
เอาอะไรมาโดน
โดนดิสายวิ่งขนาดนั้น
อุ้ย สายเขด้วย
ลุดลุดลุด
หลุด
<laughs>
เข้าปากแล้วขนาดนั้น
เร็วดิเร็ว
โอ้โหเข้าดีสักขนาดนั้นเอาอะไรมาหลุด
นพบอยู่ตรงไหนไม่รู้เฮ้ยมาแล้วนึงนึงนึง
โอ้
<laughs> เราต้องกดดันเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยหันข้างให้โอ้โหเรียบร้อยไปแล้ว โดน
ไล่มันลงไปก่อน น่ะ หันข้าง
นี่เนี่ย ยังรอดวะ ความเร็วเป็นของปีศาจเอายิงได้ยิงเอาเลย วะ อุ้ยติดอะไรแล้วเนี่ย
เอฟเอาลงลงลงไปแล้วไปแล้ว
วางยากันอีก
ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร
โอ้
ลอดท้อง
เล็งยังไงวะ
อ่ะ
หาจุดแดงไม่มีเลย
ก็เลนเราไม่เอาจุดแดงมา
นี่ครับมาขโมยปลาเขาแล้ว ไปกันบานเลย เต็มถุงกันหมดนะครับ โหนี่ตะเพียนใหญ่ มันเริ่มเลย ยิงไงให้ได้เยอะขนาดนี้
แสบมือแล้วครับน้าที
<laughs>
เจอตะเพียนตัวเดียว ทางนู้นเป็นไงบ้าง
ไม่มีเลย
ตะเพียน
ไม่มี มีแต่ปลาจีน
เนี่ยนะใกล้
ลงพอดีเลย เรียบร้อย เลือดแดงเลย
ตัวไหนพี่เด่น อ๋อหน้าเหรอ
ท้องมันป่องอะนะ มันมีลมไหม
ไข่มันไข่ครับ
ใช่ไหม
ปลาไข่ครับ มีแต่ปลาไข่ ไข่แตกหลายตัวแล้ว
เนี่ยตรงหน้ากล้อง เห็นป่ะ ตรงหน้าพบอ่ะ
ตาย
ปากเล็ก
ตัวนี่กระสอบที่สองใช่ไหม
ข้างหน้าเลยตัวใหญ่
ไม่ได้ร้อนเลย
เรียบร้อย
น่าจะโดน
โดน
โอ้โห อะไรมันใหญ่ขนาดนั้นวะเนี่ย ไม่รู้อะแต่วิ่งแรงมากเลย
โดนหางสวายเลย ค่อยเล่นครับเดี๋ยว
โอ้โหโอ้ยไปแล้ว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 ปลาอะไรวะ
เนื้อขาด หัวจะเนื้อขาดจีน
เฮ้ยตัวนั้นผมยิงแล้ว <laughs> เล่นนาเต้แล้ว เฮ้ยปลาอะไรมันวิ่งแรงมากเลย
จีนโดนหางโดนหาง
ใช่ไหม ไม่ห่างนะ
กลางตัวกลางตัว คีบหลัง
ศูนย์ระบบแน่นอนจริงอะ โดนเส้นวิ่งอะ
โดนกลางตัววิ่งเผลอขนาดนั้น
โอ้ย มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าตัวอื่นเนาะแต่วิ่ง <laughs> วิ่งอย่างสวายเลย ศูนย์นภพแน่นอนจริงนภพไม่ต้องเปลี่ยนปืนแล้วโหศูนย์เป๊ะขนาดนี้
โอเคใส่กระบอกก่อน กระบอก
ฝึกใช้
ดันแฮน ขึ้นอย่างนี้ ตูดมา อย่างเงี้ยวิ่งเปิดยาง ปล่อยลงไปไหลเลย อันไหน โอเค
แค่นี้เองอะ มันเสียมันหมุนก็บอกไม่ได้เนาะ
เราเก็บสายได้
ตายหามั้งเนี่ย
แน่นอนจริงครับศูนย์ ปืนกระบอกนี้สุดยอดเลยครับผม
ที่ลอย
อันนี้ไม้ชิงชันนะครับของนภพชิงชันทั้งลำเลย หนักไหมไม่หนักนะครับผมกำลังดี สวยครับศูนย์แน่นอนจริงๆครับ
หัว
โดนหรือเปล่า
ดึงปลา
ไม่โดน ต่ำไปนิดนึงตัวนี้อยู่ไกล
เยง เดี๋ยวก็ไม่ไหว
ไม่เอาจะยิงเอง ใครจะไล่เราไม่ไล่ล็อกเลี้ยงไว้
บ้าง นี่ว่าง นี่ว่าง
ไม่เอาไม่เอาปืนนี้
ไอ้ไหวจะยิงนะวางนะ น้าทีรอบสภาพมาแล้วเนี่ย เอาเนี่ย ขาไม่มีอ่ะเดี๋ยวจะตัว
ไม่โดนต่ำเกิน เอาไม่โดน
ฮะโดน
โดนหลัง
เอาถุงมือวะชอบสาวอะ
ไหนอะป่า
นี่ไงป่าซ้ำนะ
อ่าโอ้มา
ฮะ
กลางน้ำ
นู่นเลยนะ
วิ่งถึงนู้น ตัวใหญ่นะ
อ๋อเกือบผมลั่นแล้วไหมล่ะ
โอ้โดน โดน ว่าโดน
ถ้าโดนก็หัวเลย
ที่เขียบตรงคอมัน แต่สายมันไม่วิ่ง โดนไหม
โดน
โดนนะ
ไม่รู้อะโดนไหม
โดน
โดนอยู่
โดนช่วงกลางหลัง เมื่อกี้ผมว่าช่วงคอ ช่วงคอจริงด้วย
อืม
ช่วงคอ
ศูนย์นภพนี่แน่นอนจริงๆอ่ะ อย่าขายนะ อย่าขายนะ <laughs> เออศูนย์แบบแน่นอนจริง
มาเป็น ศูนย์ดีแต่ผมยิงไม่ถนัด
ตรงไหนตรงนั้นเลย เรียบร้อย